ในค่ำคืนนี้นะครับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2516 เพื่อนๆ 04 นัดเจอกันที่นี่ครับ บ้านโฮม เข้าไปชมกัน
ท่านสถิตบุญจวง
น้องโอมา
เหรัญญิกของพรรค ท่านวันเพ็ญอยู่ที่ไหนเนาะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค04ท่านสุวรรณภา เนี่ยนะพ่อท่าน
มาดิเข้ามาดิเป็นไร
โอ้พี่กุลเพิ่ง บันทึกไว้แล้วว่ากับท่านผอ.ถนอม เอาเชิญครับเชิญครับ ไล่สดเลยไล่สดเลย
ไม่ได้มา
ในขณะที่เพื่อนเพื่อน04ทุกท่านนะครับกำลังมีความสุขในการรับประทานอาหาร หลงครับ
วันใช่กับมา
งานแต่งงานบวชเขาเอิ้นงานอหย่างมงคลเขาเอิ้นเฮาหมดเขาเอิ้นแต่เฮางานเดียวอันละงานขาวดำ
เฉพาะเมืองน่านตายแล้วเนาะ
เอาอีก40 ปีหมอจังหนีจากกัน
ท่านก็เห็น
สวัสดีครับผม
ขอเท้าความเดิมหน่อยเพื่อนที่พวกเราได้หลายคนที่มาร่วมที่จากไปเพื่อนสุรศักดิ์ผู้กองชนะเพื่อนนิคมภูจตุที่เคยมาร่วมทุกปีนะฮะ แต่ปีนี้ไม่เห็นนะเพื่อนดวงจันทร์แล้วก็เพื่อนขาวแล้วก็จากไปพวกเราก็รู้สึกรักและก็คิดถึงวันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เห็นเพื่อนมามากมายไม่แตกต่างจากปีที่แล้วในบรรดาเพื่อนนะครับเราก็ยังมีผู้ติดตาม
โอเคเพื่อน
ก็นับว่าเป็นหัวใจของเพื่อนเราเหมือนเช่นกัน ตามเขาเชิญตัวหน่อยครับท่านที่ครับ
ผู้ติดตามประภาสีครับผู้ติดตามเพื่อนประภาสี
อยู่ไหน มากเลยต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยที่
ด้วยความรักเพื่อน
โอเค ต่อไปครับ
เอามือหน่อย
ผู้จัดการ
โอเค ครับตัวหน้านะทั้งครอบครัวเลย
ก็
ขอมือหน่อยครับโอ้จะตรงนู้นครับตัวหน้าครับตัวหน้าครับเพื่อนมาแล้วครับตัวหน้า
วันเพ็ญ ต่อไปคุณทวีพรเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เคยมาเลย เพื่อนบุญหนาครับเพื่อนบุญหนา
คุณนะ วันนี้ขอสนุกกันเต็มที่เลยนะคะ ผู้ติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นักร้องมีกาแฟมาขายนะคะ ช่วยอุดหนุนกาแฟนักร้องเลยค่ะ ดีคอฟฟี่ค่ะ อร่อยจริงค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปก็เป็นการตามที่เราเคยทำมาก็คือมีการ
แจกทอง
ของ
อย่าหวั่นไหวไหมเพื่อน
โอ้ยสั่นด้วย
อย่าหวั่นไหวหันหน้ามา
ว้า ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการจับฉลากมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆเรื่องในงานเลี้ยงรุ่นยว.04ของเราให้เพื่อนถนอมเกียรติคุยก่อน
อันนี้ก็เป็นเพียงน้ำใจนิดๆหน่อยๆนะครับที่มอบให้เพื่อนๆแต่ก็ขออนุญาตได้คุยกับเพื่อนๆก่อนที่จะจับสลากสักนิดหนึ่ง เพื่อนๆยางตลาด 04 ยางตลาดที่รักทุกท่านครับ ขออนุญาตได้พูดออกจากใจสักวันหนึ่งสักครั้งหนึ่งตลอดเวลาที่ตัวกับผมเองนี่ที่ได้เข้ามาอยู่ในร่วมกับกลุ่มของยางตลาดก็เป็นเวลาประมาณ 4-5 ปีได้ชักชวนเพื่อนๆได้มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆหลายอย่างเช่นกิจกรรมในวันนี้หรือกิจกรรมเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นเพื่อนในส่วนตัวตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนๆในหลายๆคนหลายๆอย่างพอมาถึงวันนี้ตัวเองก็รู้สึกว่าจะประเมินตัวเองว่าเวลาที่เราอยู่ที่นี่ ก็นานพอสมควรที่อยู่ในลักษณะที่เป็นแกนนำเป็นคล้ายๆกับว่า ชักชวนเพื่อนในทำสิ่งที่ดีที่งามให้กำลังใจเพื่อนๆเวลาตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆในเวลา5 ปีที่อยู่ที่นี่เราก็มีโอกาสได้ชักชวนเพื่อนมารวมกิจกรรมแบบนี้เพื่อนๆก็มาร่วมน้อยบ้างมากบ้างทุกปีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มากพอสมควรและปีนี้ก็เป็นปีที่ประทับใจมากเพราะว่าเป็นปีที่พวกเราอายุเกิน60อายุจะเข้าสู่วัยชราวัยคนแก่แต่ก็ยังมีพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ยังให้ความสำคัญของคำว่าเพื่อน พอมาถึงวันนี้ก็เลยมีความคิดว่าตัวเองนี่อยากจะปล่อยบทบาทนี้ออกจากกลุ่มเพื่อนในลักษณะที่เป็นแกนนำต่อไปก็คงจะมีให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งหรือใครก็แล้วแต่ได้มาถือไม้ต่อวันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดใจว่าอยากจะ ยุติบทบาทในเรื่องการเป็นผู้ประสานงานอะไรต่างๆก็ยังจะเป็นสมาชิกของเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้รับทราบเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะให้คัดเลือกเพื่อนๆที่จะมาถือไม้ต่อจากตัวกับผมเองไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับแต่ผมขออนุญาตจริงๆในวันนี้นะครับ
เท่าที่ผมจับใจความได้ในความคิดของผมนะครับ ไม่มีไม้แล้วแหละอย่างนี้น่าจะดีแล้วไม่ทราบว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่สำหรับผมแล้วก็โอเค อาจจะคิดไปเองคิดว่ามาอย่างนี้ไปอย่างนี้แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนว่าอย่างนี้ แล้วก็จะเอาอย่างนี้ดีไหม เอาครับ
ค่ะเรียนเพื่อนยว04 05 06 ทุกท่านนะคะที่ยังอยู่ในงานเลี้ยงวันนี้นะคะเท่าที่คุณถนอมเกียรตินะคะได้บอกว่าจะส่งไม้ต่อสำหรับดิฉันเองนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยเริ่มครั้งที่หนึ่งเลยคือดิฉันเองนะคะเป็นคนประสานในการให้เกิดงานเลี้ยงรุ่นครั้งที่หนึ่งค่ะแล้วจากนั้นมาคุณถนอมเกียรติก็เป็นคนประสานมาโดยตลอดโดยมีเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะจากครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าดิฉันมีความคิดว่าคุณถนอมเกียรติมีความเหมาะสมมากที่สุดเพราะฉะนั้นดิฉันขอสนับสนุนให้คุณอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปเห็นด้วยไหมคะ เห็นโอเค
ขอบคุณเพื่อนปุ๊กนะครับ สรุปแล้วจบนะ จบ จบ
ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไว้วางใจยังเชื่อว่าเรายังไปต่อได้เราก็จะขออาสาให้เพื่อนๆได้สบายใจนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ยังให้ความรักยังให้ความไว้วางใจเชื่อถือในสิ่งที่เราทำอยู่เพราะว่าเราทำด้วยความรักความจริงใจจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจกับเพื่อนๆทุกคนเรารักเพื่อน เพื่อนคนไหนที่เดือดร้อนที่เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะให้เพื่อนๆให้กำลังใจเราจะเข้าไปหาเพื่อนทันทีแล้วก็จะชวนเพื่อนๆไปนะครับนี่คือนิสัยของตัวกับผมเองที่อยู่ที่นี่ ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนครับ
มีสองรางวัล รางวัลที่หนึ่งคุณที่มีชื่อ สถิตครับคุณสถิตครับเพื่อนสถิตครับผม สดๆครับขอบคุณเพื่อนเป็นเงินรางวัล 2,000 บาทครับรางวัลต่อไป รางวัลที่สองมีพยัญชนะต้นขึ้นต้นด้วยคำว่าตัวพอพาน สระอิสอเสือคุณพิสมัยครับคุณพิสมัย เจ้าของรางวัลบอกว่าจะสละสิทธิ์ไหมคนที่จะมารับรางวัลบอกว่าบอเหลวสัน 2,000 บาทครับ เอาสดๆครับสดๆเว้ย
เพื่อนๆ04รักกันทุกคนเลยครับพบกันใหม่ปีต่อไปครับสวัสดีครับ